อากาศร้อนมหาโหดจริงๆค่ะท่านผู้ชม แดดเปรี้ยงมากเลยดูสิคะเนี่ย ใครเป็นวัยทองนะคะ ที่ทรมานอยู่แล้ว ทรมานหนักขึ้นไปอีกค่ะ ใครอยากทราบทางออกหยุดทรมานจากวูบวาบวัยทอง ดูในคลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ รายการ Live Talk กับ Dr.Katt อาจารย์แพทย์หญิงพีรนุช ธัญญาหารจากเพจ Dr.Pongsatorn ค่ะ ซึ่งพอเข้าสู่หน้าร้อนเนี่ยค่ะ คนที่เป็นวัยทองนะคะ จากเดิมที่ก็ทรมานมากอยู่แล้วนะคะ มีอาการวูบวาบ เหงื่อแตก พอเข้าสู่ช่วงนี้นะคะ ซึ่งมันร้อนมหาโหดขนาดเนี้ย อาการต่างๆ มันก็จะยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า 3 เท่านะคะ วันนี้หมอมี 3 เคล็ดลับทางออกสำหรับคนที่มีอาการวูบวาบในวัยทองนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษนะคะ วูบวาบในวัยทองเราจะเรียกคำว่า hot flush นะคะคำว่า hot flush ก็คือมันจะเป็นร้อนวูบวาบนะคะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาวนะคะ อาการมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อยู่ดีๆเราก็จะรู้สึกร้อนแบบเริ่มจากบริเวณใบหน้าก่อนเลยนะคะ หน้านอกจากร้อนแล้วจะแดงด้วยนะคะ แล้วก็ตรงมาตามแขนขา หลังจากนั้นนะคะก็จะเริ่มเหงื่อออกค่ะ sweating เหงื่อออกออกมาเต็มเลยนะคะ เหมือนเราอยู่ในที่ร้อนจัดๆ ทั้งๆที่เราอาจจะอยู่ในห้องแอร์ด้วยซ้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราเหงื่อออกเสร็จ ร่างกายก็จะเริ่มเย็นลงนะคะ แล้วเราจะเข้าสู่อาการหนาวสั่นขึ้นมาทันทีค่ะ ใครเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ ยกมือขึ้นหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เอากระดาษมาจดนะคะว่า 3 ทางออกนะคะ เมื่อเราเกิดอาการวูบวาบเหงื่อออก ในวัยทองเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ มาสู่ทางออกที่ 1 เลยนะคะ ทางออกที่ 1 ก็คือการออกกำลังกายนะ การออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดเราดีขึ้นค่ะ ทำให้ระบบประสาทส่วนปลายทำงานได้ดีขึ้น รวมไปถึงการหลั่งเหงื่อต่างๆ ระบบอัตโนมัติต่างๆทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งตรงนี้แหละมันมีส่วนช่วยในการระบายความร้อนของร่างกายค่ะ และเป็นการลดความเครียดให้กับคนที่เป็นวัยทองได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะลดภาวะวูบวาบเหงื่อแตกเนี่ย เราต้องออกกำลังกายนะคะ ซึ่งจะออกแบบไหนก็ได้ค่ะ อยู่ที่ความชอบนะคะ บางคนชอบแบดมินตัน เทนนิส วอลเลย์บอล การวิ่ง การไปฟิตเนส หรือว่าการว่ายน้ำ หรือแม้แต่ การวิ่งอยู่ที่บ้าน อันนี้คือสามารถทำได้หมดนะคะ แนะนำว่าทำตามที่เราชอบ ไม่จำเป็นต้องตามใครนะคะ ถ้าใครชอบเป็นกลุ่มทำเป็นกลุ่ม ถ้าใครชอบเดี่ยวทำเป็นเดี่ยวนะคะ ออกกำลังกายที่ดีได้ประโยชน์ก็คืออยู่ที่ 30 นาทีต่อครั้งนะคะ สัปดาห์ละ 3-5 วันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ออกกำลังกาย หรือเป็นคนที่มีที่เขาเรียกกันว่า sedentary lifestyle ก็คือเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกาย วันๆทำแต่งาน รับประทานอาหาร แล้วก็นอน แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ อันนี้อยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะคะ แล้วมีโอกาสที่จะวูบวาบวัยทองรุนแรงขึ้น ดังนั้นคุณควรออกกำลังกายนะคะ ต่อมาข้อ 2 แล้วนะคะ Mind and Body Therapy นะคะ คือเป็นการใช้ใจรักษาโรคทางกายนั่นเองนะ มีวิธีอะไรบ้างนะคะ ก็คือการทำสมาธิ การทำสมาธิเนี่ยถือเป็น Mind and Body Therapy แบบหนึ่งนะคะ การทำสมาธิก็คือการเพ่ง กำหนดจิตแล้วก็ลมหายใจเข้าออกนะคะ ตรงนี้แหละอันที่หนึ่งเลยมันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับ การใช้สมองของเรานะคะ ผ่อนคลายความเครียด แล้วก็สามารถที่จะ ปรับตัวนะคะกับสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในวัยทองความเสื่อมต่างๆ รวมไปถึงระบบการควบคุมอุณหภูมิกายนะคะ ก็จะสามารถดีขึ้นได้นะคะ รวมไปถึงเราก็จะมีการคิดในแง่บวกปรับตัวได้ง่ายขึ้น นอกจากการนั่งสมาธิแล้วนะคะ โยคะค่ะ โยคะก็จะเป็น Mind and Body Therapy อย่างหนึ่ง ถ้าใครนะคะเคยเล่นโยคะก็จะเห็นว่ามันต้องมีการหายใจเข้าออกกำหนดลมหายใจเหมือนกันนะคะ จะเห็นว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของสมาธิ แล้วนอกจากโยคะเนี่ยมันนอกจากจะช่วยเรื่องของการ Mind and Body Therapy แล้วเนี่ยมันยังเป็นการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครเล่นโยคะได้นะคะ เล่นโยคะเนี่ยมันจะช่วยสองเด้งเลยนะคะสำหรับเรื่องของการออกกำลังกาย และเรื่องของการใช้ทางด้านจิตใจรักษาเรื่องอาการวูบวาบนะคะ ซึ่งทั้งสองข้อเนี่ยมันมีการวิจัยรับรองอยู่แล้วค่ะว่าสามารถลดอาการวูบวาบเหงื่อแตก ในคนไข้วัยทองได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า 2 วิธีนี้ไม่ยากเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นเคล็ดลับข้อสุดท้ายแล้วค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 3 คือการที่เราเลือกเสื้อผ้า สวมใส่ให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเรา อยู่ในประเทศที่ร้อนหน้าร้อนแล้วเรายังเป็นวัยทองด้วยเนี่ย เสื้อผ้าที่คุณใส่คือจะเป็นเสื้อผ้าที่โปร่งสบายค่ะ เน้นว่าตัวผ้าเนี่ยจะต้องสามารถระบายความร้อนได้ดี อย่าใส่เสื้อผ้าหนาหรือเสื้อผ้าที่อับ จริงๆกางเกงยีนพวกนี้ค่ะอาจจะลำบากไปสักนิดนึงสำหรับวัยทองและหน้าร้อนนะคะ แนะนำว่าอาจจะเป็นผ้าฝ้ายหรือผ้าอะไรที่สามารถระบายความร้อนได้ดีค่ะ แล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบเปิดเผยเนื้อหนังมากมายนะคะ สามารถใส่เสื้อมีแขนใส่ขายาวได้ แต่ขอให้เป็นเสื้อผ้าที่สามารถระบายความร้อนได้ อย่าหนาเกินไปนะคะเนี่ยแหละค่ะเวลาการที่เราเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับอากาศ แล้วก็โรคของเราเนี่ยโรคที่เราเป็นนะคะ อากาศที่มันร้อนเนี่ยมันก็ลดลงนะคะ hot flash ต่างๆ ก็ลดลงได้ค่ะ เห็นไหมคะนี่คือเป็น 3 ทางออกที่จะช่วยเรื่องอาการวูบวาบในวัยทองนะคะ แต่ฟังดีๆนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะทำทั้ง 3 ทางที่หมอพูดไปแล้ว แล้วยังไม่ดีขึ้น นั่นแสดงว่าคุณเป็นหนักแล้วค่ะ คุณจะต้องหาทางออกด้วยการไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่รู้จริงทำจริงในด้านนั้นๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์และกดแชร์ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้หมอนำความรู้ดีๆ มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะ และอย่าลืมนะคะกด subscribe นะคะ Dr.Pongsatorn Healthy Beauty Channel ค่ะ ในนั้นนอกจากเรื่องวัยทองแล้วยังมีอีกมากมายหลายอาการหลายโรคนะคะ รับรองว่าต้องมีสักอย่างหนึ่งที่ตรงกับอาการที่คุณเป็นอยู่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ